โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำนาฬิกา ultimate แบบละเอียดนะครับผมจะเป็นยังไงไปดู
เบ็นเท็นแค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอถ้าค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยได้สู้ใจเบ็นเท็นอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไว้ไล่ขึ้นชื่อ เวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบ็นเท็นดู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  เวลาเวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบ็นเท็น
สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน โอเคนะผมก็สวัสดีครับ อยู่กับผมเล็กคือคือ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะผมคลิปที่ผมเอ่อบิดไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ <laughs> นะใน map Omni Adventure นะผมอ่า Ultimate Trick ใน map Omni Adventure นะผมนี่ก็มาแล้วนะผมมันอันเบอร์เลยอันเบอร์เลยไปแล้วก็ไปดูชิ้นส่วนแรกกันก่อนเลยนะผม ชิ้นส่วนแรกนะที่ผมมาซื้ออ่าก็มีคลิปให้ดูนะผมอ่าคลิปที่ผมซื้อแล้วก็มันมัน drop นะไปแล้วก็ไปดูคลิปนั้นเลยนะผม โอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้ชิ้นส่วนที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเออนะเป็นชิ้นส่วนกรอบของ Omnitrix นะผมนี่ขอบนะนะเราไปดูชิ้นส่วนต่อไป โอเคนะผมไปเราก็ไปดูชิ้นส่วนที่สองกันเลยนะผมจุดจุดที่ drop คอของ Ultimate Trick นะครับผมก็จะมีตรงนี้จุดหนึ่งนี่ นะครับจุดตรงข้างเก้าอี้นะครับผมตรงนี้นะจุดนี้นะหนึ่งจุดละ นะครับผม อ่าแล้วก็มี ตรงนี้นะผมตรงนี้หนึ่งจุดนะนี่นะครับผมที่ผมเจอนะ อ่าตรงนี้ละหนึ่งจุดนะผมไม่รู้ว่ามันมันมีกี่จุดนะ นี่ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงเก้าอี้เมื่อกี้หนึ่งจุดแล้วก็ขึ้นยานได้เลยนะฮะ อ่าเพื่อนๆก็ขึ้นยานมาโอเคนะผมพอเพื่อนๆนั่งยานแล้วขึ้นมาบนดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมอ่ามันก็จะมีที่หนึ่งที่มัน drop นะครับผม นี่ก็ให้หันซ้ายมานะผมนะ มันจะ drop ตรงนี้เลยนะผมที่ผมเจอนะนี่สำหรับสำหรับตัวแบรนด์ของ Omnitrix นะผมเนี่ยตัวชิ้นใหญ่ๆนี่นะผม จะ drop ตรงนี้เลยนะผมก็ไปดูคลิปกันนะผมตอนที่ผมเจอนะโอเคนะผมถ้าเพื่อนๆเข้ามาที่ดวงจันทร์แล้วนะผมอ่ามันก็จะมีชิ้นส่วนที่ drop ด้วยนะผมเออนี่นะผมชิ้นนี้เลยนะ Ultimate Trick ก็เก็บมานะผมปุ๊บ อ่าเก็บมาก็จะอยู่ช่องกระเป๋าอย่างนี้เลยนะผม โอเคนะผมเป็นยังไงครับเพื่อนๆก็ผมก็เจอตรงนี้เลยนะเออสำหรับแบรนด์นะก็ค่อนข้างโชคดีนะฮะ คือก็มันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะเออไปแล้วก็ไปดูอีกจุดหนึ่งนะผมนี่ อ่าจุดนี้อ่าจุดที่สามนะนี่ที่ผมเจอนะ โอเคแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะผมนี่ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้เลยนะผม แล้วก็มาตรงนี้นะ มันเหมือนจะอยู่ในนี้นะผมจุดนี้นะเออในแบบ ตรงจุดเกิดตรงจุดอะบิโดนะครับผมจะมี drop นะ อ่าก็ประมาณนี้นะผมที่ผมเจอนะอันที่สองนะครับผม ส่วนอันที่สามก็ให้เพื่อนๆลงดันนะครับผมนี่ดันนี้เลย นะครับผมลง raid เนี่ยแนะนำว่าให้ลง จริงๆแนะนำให้ลงหลายคนนะเพราะว่ามันจะมันค่อนข้างยากเลยอะถ้าเพื่อนๆอยู่คนเดียวแล้วแบบว่าจะจัดการมอนทั้งหมดนะครับ แนะนำให้ลงให้หาเพื่อนลงหรือว่าลงกันหลายคนหน่อยนะผมอุ้ย เลือดลดเลือดลดใส่สูตรแบบเออ นะครับนี่ก็ผมก็มีคลิปตอนที่เจอส่วนคอของออเมทิกนะครับผม ไปแล้วก็ไปดูคลิปนั้นกันโอเคแล้วผมผมก็ตีนะผมกับน้องนะเออตอนนี้ดันก็ drop Ultimate Core แล้วนะผมเป็นอันนี้เป็นชิ้นที่สามนะนี่จะ drop เป็นอย่างนี้เลยนะถ้ามัน drop สูงก็ให้เพื่อนๆบินตัวบินเก็บได้นะครับนี่ก็ Ultimate Core นะ นี่กด E เก็บได้เลยนะเพื่อนๆปั๊บอ่าผมก็มีสองอัน <laughs> นะผม drop สองอันนะมันไม่ต้องตีถึง wave ห้าก็ได้แต่ก็ตีนะผมในดันก็โอเคนะผมนะก็มันก็จะ drop มาเป็น core นะผมของออมิทิกเลยนะจริงๆดันนั้นนะที่ผมลงไปมัน drop สองอันเลยนะผมเออ นะครับ ก็เนี่ยถ้าลงไม่ต้องไม่จำเป็นต้องลงถึง wave ห้านะครับผมแค่ลงแล้วตีตีไปเรื่อยๆนะผมถ้ามีโอกาสมันก็จะ drop เองนะฮะแล้วก็ให้รีบเก็บนะผมไม่ต้องลงครบห้าดันห้า ห้า wave ก็ได้นะครับหลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆมีของครบแล้วเนี่ย นะครับผมก็ให้มา ดูให้มาคุยกับอัลบิโดนะครับผมอ่าแล้วก็ไปดูคลิปตอนที่ผมคุยกับอัลบิโดตอนมีชิ้นส่วนครบสามชิ้นแล้วนะครับผมไปโอเคนะผมตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเก็บได้สามชิ้นแล้วนะผมมีมีตัวคอนะผมของออมิทิก แบนของออมิทิกนะผมแล้วก็ เดลตัวขอบของออมิทิกเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาคุยกับอัลบิโดนะผมแล้วก็ไปกันเลย แล้วก็นี่นะผมไป accept ไป รอ warp นะจ๊ะ <laughs> น่าอย่างหล่อครับ ไปละ มาละ อุ้ย นี่ เอ้ยพี่โดนะผมพี่โดของเราอยู่นู่น เฮ้ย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  เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะผม เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย <laughs> นี่นะมาละพี่พี่โดเราพี่โดเรา นี่เดินติดหินไปแล้วฮ่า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  เฮ้ย นี่นี่เดี๋ยวมามามา เดี๋ยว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 
ขึ้นขึ้น
ขึ้นนะขึ้นขึ้นนะ
เป็นขึ้นเลยพี่เป็นขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อ๋ออ๋อได้ได้ได้นี่นี่โอเคประมาณนี้ได้ไหม มามา
ได้ได้พี่ถืออยู่ที่เลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวดิ้นไปมาเดี๋ยวมันขึ้นมาได้
โอเคโอเคโอเค มาครับผมนี่ก็ตีฮิมากาซอนะครับ ต้อง <laughs> ต้องค่อยๆหน่อยเพราะว่าเพราะว่าไม่งั้นนี่คือพลาดทีนึงผมต้องทำใหม่หมดเลยนะ อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายมันเดินทำไมวะเฮ้ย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  เฮ้ยเสียวเลยวะ ตีตีตีเร็ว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 รีบรีบตายเร็ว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  อ๋อผมนี่เออให้เพื่อนๆมาหลบหลังหินแบบนี้เลยนะแบบผมเลยนะนะผมมันจะหลบได้อยู่นะครับเออก็ตีไปเรื่อยๆใช้ Echo Echo นะตีนะเพราะว่ามัน damage แรงสุดแล้ว นะครับ ไปเราก็ตีไปเรื่อยๆอย่าขออย่างเดียวอย่ามีพี่เลนขึ้นมาได้แล้วกันครับ นี่เป็นไงหน้าที่ออมิโดโคตรโหดนะครับดูพี่เขาแบบเอาจริงอ่ะอย่างอย่างเจ๋งอะครับ นี่อ่ะเราก็ตีไปตีไปนะผมเออใครแบบนี่นะผมทำแบบนี้ก็ได้เลยนะฮะเพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะ ง่ายนะผมบอกเลยว่าง่ายเออนี่ตีตีไปนะผม อย่าไปห้าวสู้แบบตรงพื้นเออโอ้โหอาบิโดหัวโตแตกนี่นะผมก็เรียบร้อยนะครับดับ ultimate แล้ว ก็ให้เพื่อนๆกดกดอะไรกด E เก็บนะผมเฮ้ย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  โอเคนะผมนี่ปอกสีแดงเก็บมา มาแล้ว ultimate ทูมนี่นะผมโอ้ย นี่สวมสวมตอนเป็นเอเลี่ยนเลยเหรอ นี่นะผมก็ได้มาแล้วนะผมเรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะผมเพื่อนๆก็ทำตามผมเลยนะเออคลิปนี้ก็เป็นคลิปสอนนะผมมาแล้วนะจากหลังจากที่ไม่ได้ เอ่อทำไว้อาทิตย์ที่แล้วบิดมาหนึ่งอาทิตย์นะผมตอนนี้ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะ ประมาณนี้นะจ๊ะลงดันกับอัลบิโดเสร็จได้ ultimate เรียบร้อยแล้วนะผมถ้าตามตามคลิปนี้ก็ได้เลยเรียบร้อยนะผม ก็มีประมาณนี้นะจ้า เดี๋ยวไปดูรีวิวนะผมคลิปนี้มาสอนทำแล้ว ไว้เจอกันคลิปต่อไปไปแล้วจ้า โอเคนะผมก็จบไปแล้วนะผมเออเป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่ยากนะผมแต่แค่ต้องมีคนช่วย <laughs> เออนะครับจริงๆเออมันก็ค่อนข้างยากค่อนข้างยากกันแหละถ้าจะต้องมีคนช่วยนะต้องมีเพื่อนนะผมไม่เพื่อนมาช่วยนะ อ่าต้องมีเพื่อนมาช่วยนะครับผมแต่ส่วนการลงดันเนี่ยก็มีที่บั๊กอยู่นะครับผมตามในคลิปเลยบั๊กหลังหินนะแล้วก็ตีใช้ Echo Echo ตีได้นะผมอันนี้สบายเลยนะครับผมแล้วก็ drop ultimate trick มานะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปสอนลงคลิปสอนทำ ultimate มันอ่าผมอาจจะบิดมาหนึ่งอาทิตย์แต่แน่นอนว่าลงให้แล้วนะผมอาทิตย์นี้ <laughs> เออนะอาจจะลงเย็นๆไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะผม ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปผมน่าจะมารีวิวนั่นแหละครับผมเอเลี่ยน ultimate ในเกมนี้นะ Omni Omni Adventure นะครับก็รอชมกันได้คลิปนี้มีเท่านี้เลยจ้ะ ไปแล้ว